สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรของร้านนะคะ วันนี้ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ของงวดวันที่ สามสิบ เนาะ ซึ่งเป็นวันพุธนะคะแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้แอดทำแนวทางหมานๆเฮงๆปังๆนะคะ เอามา เอามานำเสนอให้ เอฟ ซี นะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณานะคะ เจอตัวที่ตรงใจตัวที่โดนใจค่อยจัดนะคะ ค่อยตามนะคะ ทุกคน เอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ ถ้าตัวไหนไม่ตรงใจแล้วก็ผ่านเนาะ เจอตัวที่ถูกใจค่อยชอบค่อยจัดค่ะ แต่แอดก็ขอให้สูตรเดินดีสูตรเข้านะคะ วันเมื่อวานนี้ก็เจาะไม่เข้าเลยนะคะ เข้าแค่ หก เจ็ดหกนะคะ เจ็ดกับหกเนาะ ของฮานอยไอ้นี่เลยนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษ โอ้จัวบัวเขาเลยค่ะ มีเจ็ดหนึ่งนะคะ มีเจ็ดหนึ่ง มีหนึ่งหกมา มีหกสามมาหกสองนะคะ มีห้าสองมาหกสอง เมื่อวานนี้สูตรของร้านซุยนะคะ แต่ว่าสายวิ่งลูดนะคะ เม็ดเดียว แต่ว่าเจาะเข้านอยพัฒนานะคะ สี่หกนู่นนอยพัฒนานู่น ทุกคนว่าบริไปโดยแอนนอยพัฒนา ส่วนมากจะไปแค่นอยปกติ นอย วี ไอ พี นอยพิเศษ สามนอยนี้นะคะ เอฟ ซี บอกบัวไว้แล้วไม่รู้จะมานอยไหนบ้างนะคะ เอาลองดูเมื่อวานนี้เบิ้ลก็ไม่มานะคะ ให้เบิ้ลเจ็ดเจ็ดไม่มาเลย เฮ้ยว่าออกเก่าเก่า ง่วงค่ะ อัดคลิปเสร็จแล้วก็จะนอนต่ออีกรอบนะคะ ทุกคน เอ้า นี่แหละค่ะ เจ้าแม่ก็มาแล้วแนวทางเจ้าแม่ก็มาไวค่ะ ช่วงนี้มาไวนะคะ แต่แอดก็ลงเหมือนเดิมค่ะ ช้าเหมือนเดิม คิวนางได้ช่วงนี้แหละค่ะ คิวนางถึงเวลาคิวนางได้ช่วงนี้เนาะ หนึ่งนะคะ หนึ่งก็มา วี ไอ พี นะคะ มาปกตินะคะ เจ็ด โอ้ ตรงถ้าไปหนึ่งเจ็ดนี่ก็รอดสามหน่อยเลยนะคะ ถ้าไปเจ็ดหกนี่รอดหนึ่งหน่อยนะคะ แต่เมื่อวานนี้แตกเลขทูบกระจุยเลยนะคะ เมื่อวานแตกเลขทูบกระจุย โอ้ย หวยตามตูดนางเลยนี่ เอาวันนี้แอดขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านหมานเฮงปังนะคะ เอาไปพิจารณาหมานกันทั้งหวยลาวพัฒนาแล้วก็หวยไอ้นี่นะคะ หวย ฮานอยนะคะ มีตัวอัดหนักๆอยู่นะคะ เดี๋ยว เอาจัดไปค่ะ อัดได้อัดวซาน เอาลองดูค่ะ จัดได้จัดค่ะ เน้นๆนะคะ มาบ่มาแอดบ่หูเด้อเจ้าของเลขเขาให้แนวนี้ค่ะ เอาลืมเขียนวันที่ สามสิบนะคะ วันนี้วันที่สามสิบแล้วทุกคนสามสิบเดือนนี้มีกี่วันเนี่ยสามสิบเอ็ดวันหรือเปล่า ตุลาคมโอ้ตุลาคมเนาะลงท้ายด้วยคมมีสามสิบ สามสิบอัน สามสิบเอ็ดวันใช่ไหมคะแอดก็นึกแต่ว่ามีสามสิบวันนะคะ นึกว่าพรุ่งนี้หวยไทยออกด้วยนี่หลงวันนะคะ เอามาดูนะคะฮานอยสูตรรวมนะคะของหลานนะคะให้ไปที่ศูนย์เม็ดเดียวนะคะแปดเก้าศูนย์ค่ะทุกคนแปดเก้าศูนย์ค่ะเด่นนะคะ ใครชอบแปดไปแปดใครชอบเก้าไปเก้าใครชอบศูนย์ไปศูนย์นะคะเจ้าตัวเขาเอาศูนย์เม็ดเดียวขึ้นนะคะ อ่า ตัวเจาะนะคะอยู่ที่เก้าศูนย์นะคะตัวเจาะ หลานให้ไปที่เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ แปดหก เก้าเจ็ดนะคะ ตัวเน้นอยู่ที่เก้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะคะตัวเน้นให้ไปที่เก้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะคะจัดหนักๆนะคะห้าศูนย์อัดใดอัดวสันจ้าสีมาโบมาหาศูนย์เด้อค่ะแต่ห้าศูนย์แอดไม่เห็นออกหวยฮานอยนานแล้วเนาะแปดเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดนะคะเอ้ยแปดหกเจ็ด เก้าเจ็ดห้านะคะตัวเน้นอยู่ที่แปดเก้าศูนย์โหเรียงเลยห้าเก้าศูนย์นะคะวินนะคะแปดหกห้าเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ ลองนะคะตัวรองอยู่ที่ศูนย์หกแปดหกศูนย์นะคะศูนย์เจ็ดนะคะหกเจ็ดศูนย์อันนี้คือตัวเน้นนะคะเก้าหกเก้าห้านะคะ เอ่อเก้าหกเจ็ด เก้าห้าแปดนะคะทุกคนตัวแถมนะคะแปดเจ็ด แปดเก้าเจ็ดนะคะโอ้นางกลับให้เรียบเรียบร้อยค่ะ แปดห้านะคะแปดห้าศูนย์นะคะเน้นนักๆจัดนักๆว่าสันโอ้ยหกกับเก้าเลขเปลืองงบจังเลยค่ะจะพินิจพิจารณาเอาเด้อจะกลับหัวไหมนะคะทุกคนฝนตกหนักมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ ฟ้าร้องฝนตกอุ้ยโผดเลยอีหลีเฮ้ย ฝนบานแอดตกดีดีก็ดีค่ะบริโภคน้ำต้นไม้เนาะเอานี่เอาไปพินิจพิจารณาแล้ววิเคราะห์ดูนะคะชอบจัดขัดผ่านเลยทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้เป็นแนวทางที่ดีทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเลยนะคะทุกคนพินิจพิจารณาและวิเคราะห์กันดูเด้อแอดขอให้ เอฟ ซี หมาน เอฟ ซี ปัง เอฟ ซี เฮงเป็นแนวทางที่ดีนะคะ โอ้ยแอดก็สิตายแล้ว ปวดหัวอีกแล้วค่ะจ้าเป็นเอียง อัดคลิปเสร็จก็นอนต่อนะคะโอ้เลขถูกก็งามเลยเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นี่แล้วนี่ค่ะ หวยมีเก้าศูนย์กับตรงมีเก้าหนึ่งเนาะมันชอบออกมันชอบแทนค่ากันนะคะทุกคนโอ้ยแอดกับมักอยู่ได้บาท หวย นี่แล้วค่ะ บ่แม่นเลขธูปเฮาสิมาอีกบ่มื้อนี้เนาะเลขธูปเฮา โอ้ยข้อแปดเอ้ย โอ้ยแอดคือง่วงแท้ค่ะ เอานี่ละเด้อหมานเฮงปังกันนะคะขอให้มันมันเฮงเฮงปังปังเป็นแนวทางที่ดีนะคะ ไม่มีใครรู้ค่ะหวยจะออกอะไรนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเลยค่ะทุกคน ชอบจัดขัดพานนะคะพินิจพิจารณาแล้ววิเคราะห์กันดูเด้อ โอ้เป็นยังไงกันบ้างเนาะวันนี้นะคะหมานบ่ เบิ่นบ่ค่ะมื้อนี้เบิ่นบ่ โอ้ยฟ้าฮ้องบึมบัมบึมบัมอยู่พุ่นค่ะโอ้ย กินหลายๆก็อ้วนเนาะคนเฮาเนาะเอานี่ละค่ะหมานเฮงปังกันเอาแคปเอาโอ้ยแต่ปัญหาหกกับเก้าปัญหาโลกแตกค่ะดูมีแต่เก้ากับหกทั้งนั้นเลยทุกคนพิจารณากันดูเด้อค่ะ โอ้ยากหลายกะ มันสิมาอยู่บ่หาศูนย์ค่ะเจ้าแม่บอกจัดเน้นๆว่าซั่นหาศูนย์มาแท้ว่าซั่น ห้าศูนย์นะคะโอ้หกสามก็คือเป็นตามาแท้เนาะหกสามเจ้าแม่ว่าจัดโหลดหาศูนย์มาแท้ว่าซั่นโอ้ขอให้อยู่หวยห้าน้อยเด้ออย่าไปลาวพัฒนาเด้เห็นแลดไปลาวพัฒนาสละตัวเน้นตัวหนัก โอ้ยบ่แม่นศูนย์สิมาอันลาวพัฒนาบ่ค่ะ เอาลองดูค่ะทุกคน โอ้ยแอดขออภัยอีหลีค่ะ โอ้ย ไม่หาวสักคลิปนี่ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ <laughs> มีแต่เขาบอกว่าไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยแอดบอกว่าไม่หาวสักคลิปไม่ดีขึ้นเอาวันที่สามสิบนะคะศูนย์มาว่าวันที่สามสิบเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเป็นแนวทางที่ดีสวัสดีค่ะ